สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่ดาวจะมาบอกเคล็ดลับดีๆจากการปลูกหอมแขกอย่างไรให้ต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญและคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะจ้าเพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกหอมนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่หอมที่เอ่อเป็นหอมไทยนะคะ วันนี้เป็นหอมแขกจ้าเพื่อนๆดูสิ ว่าต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ จากที่ที่แม่ดาวเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คือตรงนี้แม่ดาวได้มีการปลูกแล้วก็ถอนไปกินแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็จะเหลืออยู่ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้านในนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีที่แม่ดาวปลูกกระเทียมกับต้นหอมไว้อีกนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้แม่ดาวจะให้มาดูต้นนี้นะคะว่าตรงนี้เป็นหอมแขกค่ะเพื่อนๆนี่ แม่ดาวจะให้ดูหน้าตาหอมแขกนะจ๊ะประมาณนี้จ้าทุกคน ตรงนี้เป็นส่วนของรากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของด้านบนนะจ๊ะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆคะต้นนี้นะคะ ที่แม่ดาวเอามาปลูกเนี่ยจะเป็นหอมแขกแต่ว่าหัวเขาจะเล็กกว่านี้หน่อยนะคะเพื่อนๆหอมแขกจะมีสองแบบนะคะ ก็คือจะมีแบบใหญ่แบบนี้นะคะนี่ประมาณกำปั้น แล้วก็จะมีเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งก็มีนะคะ ส่วนต้นนี้ที่แม่ดาวมาปลูกก็จะเป็นหัวหอมแขกเล็กกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีง่ายๆเลยค่ะอ่าแม่ดาวขอตั้งกล้องตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะมองเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแม่ดาวใช้ ตรงนี้นะคะเราเอาไว้กินปกติค่ะเราไม่ต้องเอามาปลูกทั้งหมดนะคะเพื่อนๆในส่วนที่เราอาจจะเอาเขามาปลูกนะคะคือเพื่อนๆตัดตรงนี้ค่ะบริเวณก้นนะคะนี่นะคะต้นก้นที่มีรากอ่ะเราแกะอันนี้ออกก่อน นะคะตัดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ลงไปนะคะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะคะตัดไปปุ๊บ แล้วก็แบ่งเป็นสี่ชิ้นนะคะเดี๋ยวแม่ดาวจะให้ดูนะคะอันนี้ที่แม่ดาวจิ้มอยู่ลงในกระถางนะคะแม่ดาวจะเอาขึ้นมาให้ดู นี่นะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวแม่ดาวจะหยิบขึ้นมาให้ดู นี้ที่แม่ดาวจิ้มลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดาวจะเอาในกระถาง ให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น หัวหอม อันนี้เป็นหอมอีกหอมนึงนะคะ ที่เป็นสีส้มนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เป็นสีม่วงๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็คือเราตัดตูดแล้วเขามาแบ่งสี่ส่วนนะคะ หรือว่าถ้าลูกเขาเล็กเนี่ย เราสามารถแบ่งได้เป็นแค่สองส่วนก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มองเห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ ถ้าลูกเขาเล็ก เราสามารถตัดแบ่งเขาเป็นสองส่วน ฟึบ ครึ่งกลางนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราเอ่อ ทำกับข้าวเนี่ย เราก็ตัดตูดเขาแต่อย่าทิ้งเสียดายนะคะ เนี่ยเราสามารถเอาเขามาปลูกได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหม อืม เอาไปทำกับข้าวได้ก็อย่างน้อยก็ต้มจืดให้ ลูกๆของเรานะคะ ได้หนึ่งถ้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิ นี่นะคะ เนี่ยแล้วแม่ดาวก็จิ้มเขาลงไปนะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือดินที่อยู่ในกระถางเนี่ยจะเป็นดินที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือเอ่อเราปรุงเรียบร้อยแล้วเราปลูก แล้วก็ขี้ไก่นี่คือเป็นคุณพ่อเอามาใส่ให้นะคะ เนี่ยเราก็จิ้มเขาลงไปง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆอันเนี้ย เนี่ยเราอาจจะใช้นิ้วมือจิ้มเขาลงไปหน่อย เพื่อที่ให้เขามีพื้นที่ อ่า เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว นะคะเพื่อนๆ อ่ากดเข้าไปลึกนิดนึง เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย พอเขาโดน เอ่อ โดนน้ำแล้ว น้ำลงไปเยอะเนี่ย เขาก็จะเด้งตัวขึ้นมานะคะ อ่า แม่ดาวขยับไปนิดนึง นี่นะคะ พอเวลากิน แม่ดาวก็จะทยอยเอาไปกินนะคะ ก็คือไม่ได้ถอนทีเดียวเลย อ่า เดี๋ยวแม่ดาวปลูกก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ดึง น้องเขาขึ้นมานะคะ อ่า โอเค อ่า ถ้าใครอยู่คอนโด อยู่บ้านเช่า อยู่ห้องแถวนะคะ ก็สามารถซื้อดิน อ่า ดินปลูกนะคะ มาแล้วก็มาผสมกับปุ๋ยนะคะ ก็จะ อ่า ได้กินแล้วเนาะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวแม่ดาวจะเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ พอเวลาต้นเขาเติบโตแล้วเนี่ย เติบโตแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆดู เนี่ย ถ้าจับดูประมาณนี้นะคะ อันนี้นิ้วก้อยแม่ดาวนะ แม่ดาวเทียบดู นี่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นิ้วก้อยแม่ดาว อ่ะ เดี๋ยวแม่ดาวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อ่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นิ้วก้อยแม่ดาว นี่เขาสูงนะคะ สูงอยู่นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งไม้บรรทัด หนึ่งไม้บรรทัดได้ นี่ตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้ แต่ว่าต้นนี้น่าจะ เอ่อ ยอดนี้น่าจะสูงกว่านะคะ เพื่อนๆเนี่ย แม่ดาวจะทำคลิปให้ดู อันนี้หนึ่งคืบนะคะเพื่อนๆหนึ่งคืบ ประมาณสองคืบ แล้วก็อันนี้ก็จะยาวกว่านะคะเนี่ยประมาณเนี้ย อ่านี่นะคะ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ว่าเขาใหญ่ประมาณไหน นี่นะคะอันนี้เป็นหลอดที่แม่ดาวได้มาจากร้านสะดวกซื้อร้านดังนะคะนี่แม่ดาวจะให้ดูอันนี้คือ เนี่ยหลอดดื่มน้ำนะคะ นี่นะคะความสูงของเขา เนี่ยประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อ่า นี่นะคะเกือบสองหลอดนะคะเกือบสองหลอดต่อกัน นี่นะคะแล้วก็ความนี่นะคะเพื่อนๆดูสิ เนี่ยเห็นไหม เหมือนจะใหญ่กว่าหลอดด้วยนะคะเพื่อนๆต้นเขานะคะ อันนี้แม่ดาว จะดึงถุงออกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย จะดึงถุงออกให้เพื่อนๆดูเลย นี่นะคะอันนี้ขนาดของหลอดนะคะ อันนี้ขนาดของ ของน้องต้นหอมเรานะคะนี่นะคะ ใหญ่กว่านะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะอ่านเทียบยอดนี้นะคะ นี่นะคะ น้องต้นหอมของเราใหญ่กว่าหลอดนะคะเพื่อนๆดูสิเห็นไหม สูงกว่าใหญ่กว่านะคะเห็นไหม อันนี้แม่ดาวก็เอ่อรดน้ำปกตินะคะเพื่อนๆแล้วก็ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปด้วยตอนเช้านะคะเพื่อนๆดูสิเนี่ยเห็นไหม อ่า นี่ปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวทดลองดูนะคะเพื่อนๆถ้าใครปลูกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ถ้าใครมีวิธีการที่แนะนำแม่ดาวนะคะที่ให้เป็นประโยชน์นะคะก็แชร์แล้วก็แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นี่การปลูกหอมแขกง่ายๆนะคะยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะแล้วก็แม่ดาวก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวออฟฟิศที่จะออกมาทำเกษตร พอเพียงนะคะเหมือนแม่ดาวนะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วนะจ๊ะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย